รำงับกายสังขารชั้นละเอียด อนึ่ง เมื่อศึกษาปฏิบัติรำงับกายสังขารที่ทำให้ร่างกายโน้มไปโน้มมาเป็นต้นดังกล่าว หายใจเข้าหายใจออกอยู่แล้ว ได้ขั้นนี้แล้ว ก็ให้ศึกษาในขั้นต่อไปว่า ความที่ร่างกายอันนี้ไม่โน้มไปโน้มมา ไม่บิดเบี้ยวไปมา ดำรงอยู่โดยปกติด้วยกายสังขาร คือเครื่องปรุงแต่งกายอันใด ก็ศึกษาปฏิบัติว่า เราจักรำงับเครื่องปรุงอันนั้น ซึ่งเป็นของละเอียด สงบ ประณีต หายใจเข้าหายใจออก คือหมายความว่า แม้ร่างกายจะดำรงอยู่เป็นปกติ ในขณะที่จิตเป็นสมาธิด้วยกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก อันหมายความว่ารำงับกายสังขารอย่างหยาบ ที่ทำให้ร่างกายโน้มไปโน้มมาแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีกายสังขารอย่างละเอียดที่สงบประณีตอยู่ เพราะว่ายังหายใจเข้ายังหายใจออกอยู่อย่างละเอียด และก็เป็นการหายใจเข้าการหายใจออกที่ประกอบด้วยสมาธิ ประกอบด้วยสติ ประกอบด้วยญาณ ประกอบด้วยอุเบกขาดังกล่าวนั้น แม้ดังนี้ก็ยังมีกายสังขารอยู่ที่เป็นอย่างละเอียด ก็ให้ศึกษาว่าเราจักต้องทำสมาธิให้แน่วแน่ยิ่งขึ้น คือหมายความว่ายังไม่จบขั้นเพียงเท่านั้น ยังต้องทำสมาธิอีกต่อไป ทำต่อไปให้จิตแน่วแน่ยิ่งขึ้น เมื่อเป็นดังนี้ เมื่อสมาธิดีขึ้น สติแน่วแน่ตั้งมั่นขึ้น ญาณคือความหยั่งรู้ก็กระชับมากขึ้น ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อันเป็นกายสังขารอย่างละเอียดนั้น ก็จะยิ่งละเอียด เหมือนดังว่าไม่หายใจ แต่ในขณะที่รู้สึกว่าไม่หายใจนั้น ก็ไม่อึดอัด เพราะไม่ได้กลั้นลมหายใจ กลั้นลมหายใจนั้นอึดอัด แต่ลมหายใจที่ละเอียดนั้นไม่ได้กลั้น และก็จะรู้สึกเหมือนอย่างไม่หายใจ จึงไม่อึดอัด แต่ว่าโปร่งสมอง ในขั้นนี้ ก็เรียกว่าเป็นขั้นรำงับกายสังขารอย่างละเอียดที่สุด สบายเสียยิ่งกว่าที่หายใจเข้าหายใจออกอยู่เป็นปกติดังนี้ เมื่อถึงขั้นนี้แล้วอาจจะหลงสมาธิ คือว่าหลงลมหายใจ หลงลมอัสสาสะปัสสาสะ ที่ว่าหลงนั้นหมายความว่า รู้สึกว่าลมอัสสาสะปัสสาสะหายไป จับไม่ถูก จิตที่เคยจับอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็เลยจับไม่ถูก เพราะลมหายใจที่เคยจับอยู่นั้นหายไปแล้ว จิตที่ตั้งใจกำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็หลุดจากสิ่งที่จับสิ่งที่กำหนด หากว่าเป็นดังนี้ ก็เป็นอันว่าสมาธิไม่มีที่ตั้ง เมื่อสมาธิไม่มีที่ตั้ง จิตก็หลุดจากสมาธิมาเป็นจิตที่เป็นปกติ เรื่องดังนี้ก็เคยมีตัวอย่างที่ผู้ปฏิบัติทำอานาปานสติ ได้สมาธิในอานาปานสตินี้ดีมาก และก็ปฏิบัติถูกตามขั้นตอนรำงับกายสังขารมาโดยลำดับ จนถึงขั้นที่ละเอียดที่สุด รู้สึกว่าไม่มีหายใจหรือหยุดหายใจ ครั้นจิตที่เคยจับกับลมหายใจ รู้สึกว่าหายใจหยุด ก็ตกใจขึ้นมาทันทีว่าจะตาย จิตก็เลยออก ดังนี้เรียกว่าหลงลมหายใจ กำหนดนิมิตของลมหายใจเข้าออกต่อไป เพราะฉะนั้น ท่านจึงได้สอนว่า เมื่อลมหายใจละเอียดมากจนถึงไม่ปรากฏเหมือนอย่างหยุดหายใจดังนี้ ก็ให้กำหนดนิมิตของลมหายใจเข้าออกต่อไป โดยอุปมาเหมือนอย่างว่า เมื่อตีกังสดาลหรือตีระฆัง เสียงกังสดาลหรือระฆังก็ดัง ก็กำหนดที่เสียงดังนั้น ต่อมาเสียงที่ดังนั้นค่อยๆเบาลง ก็ให้กำหนดเสียงที่ค่อยๆเบาลงนั้น ครั้นแล้วเสียงที่เบาลงนั้นก็หยุด ก็กำหนดนิมิตของเสียง ก็คือเสียงที่ได้ยินมาแล้วก่อนจะหยุดนั่นแหละ มากำหนดให้เสียงนั้นดังอยู่ที่จิต เป็นนิมิตขึ้นในจิต เรียกว่าสร้างมโนภาพเสียงขึ้นในจิต กำหนดเสียงที่เป็นมโนภาพในจิตนั้น แทนเสียงที่หยุดไปแล้ว การทำสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั้นก็ฉันนั้น ทีแรกลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่หยาบนั้น เมื่อได้สมาธิดีขึ้นขึ้น ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ละเอียดเข้าละเอียดเข้า ก็กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่ละเอียดนั้นไปโดยลำดับ จนถึงละเอียดที่สุด ไม่ปรากฏลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็ให้กำหนดนิมิตของลมหายใจเข้าลมหายใจออก ที่สร้างขึ้นในจิตนั้นแทนต่อไป ดังนี้ก็เป็นอันว่าไม่หลงลมหายใจ และก็ไม่หลงสมาธิ ยังได้สมาธิต่อไป และยังเป็นสมาธิอย่างละเอียดที่เป็นอานาปานสติสมาธิ อันลมหายใจอย่างละเอียดที่กล่าวนั้น ที่ว่าหยุดและที่ว่าไม่ได้หยุด แต่อันที่จริงละเอียดนั้น ก็เป็นเช่นนั้นจริง เพราะเมื่อกายละเอียดอย่างยิ่ง จิตละเอียดอย่างยิ่ง ลมหายใจก็ละเอียดอย่างยิ่ง ซึ่งปรากฏเหมือนหยุด แต่อันที่จริงไม่หยุด แต่แผ่ไปอย่างละเอียด โดยที่ไม่ต้องมีอาการเคลื่อนไหวของกายอย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกว่าไม่ต้องใช้อวัยวะสำหรับที่จะทำการหายใจอย่างปกติ ลมหายใจนั้นหยุดไม่ได้ ท่านแสดงว่าที่ลมหายใจจะหยุดนั้นมีสองถึงสามประเภท เช่น คนตายเป็นต้น เมื่อยังไม่ถึงขั้นนั้นแล้ว ยังไม่หยุด แต่ว่าละเอียด สรุปอานาปานสติสมาธิสี่ชั้น ได้ว่ามาถึงอานาปานสติชั้นที่สี่ อันนับว่าเป็นชั้นที่สุดในหมวดกายานุปัสสนาสติพิจารณากาย วันนี้จะได้กล่าวสรุปในสี่ข้อนั้น และให้อธิบายเพิ่มเติมในทางปฏิบัติบางประการ สรุปตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ในพระสูตร ว่าด้วยอานาปานสติทั้งปวงเป็นสี่ชั้นว่า มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก หายใจเข้ายาวก็รู้ว่าเราหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ว่าเราหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าเราหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ว่าเราหายใจออกสั้น ศึกษาว่าเราจะรู้ทั่วถึงสรรพกายคือกายทั้งหมด หายใจเข้าศึกษาว่าเราจะรู้สรรพกายคือกายทั้งหมด หายใจออก ศึกษาว่าเราจะรำงับกายสังขาร เครื่องปรุงกาย หรือการปรุงกาย หายใจเข้า ศึกษาว่าเราจะรำงับกายสังขาร หายใจออก ดังนี้นี่เป็นพระพุทธภาษิตที่ตรัสสอนไว้ จึงถือว่าเป็นหลักของสมเด็จพระบรมศาสดา ผู้ทรงเป็นพระบรมครู หรือพระปรมาจารย์ และก็พึงถือว่าเป็นหลักสำคัญยิ่งกว่าของพระอาจารย์ทั้งหลายที่สอนกัน หรือที่อธิบายกันมา และได้แสดงอธิบายมาทีละข้อโดยลำดับ จนครบทั้งสี่ข้อ โดยทางปฏิบัติที่สืบเนื่องกันเป็นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ โดยลำดับ คือตั้งแต่ชั้นหยาบ ชั้นเบื้องต้น ไปสู่ชั้นละเอียด คือชั้นเบื้องปลายโดยลำดับ อธิบายเพิ่มเติมในชั้นที่หนึ่ง ในวันนี้ก็จะได้ชี้แจงถึงคำอธิบายของพระอาจารย์ที่แสดงอธิบายไว้ตั้งแต่ในชั้นต้น ซึ่งยังไม่ได้กล่าวถึงในบางข้อบางประการ คือสำหรับในชั้นแรก หายใจเข้ายาวก็รู้ว่าเราหายใจเข้ายาว ท่านอาจารย์ปูน แรกได้อธิบายสรุปว่า หายใจเข้ายาวก็รู้ว่าเราหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ว่าเราหายใจออกยาว และเมื่อแสดงเป็นเบื้องต้นดังนี้ ก็แสดงสืบต่อไปว่า หายใจเข้ายาวด้วยอำนาจของฉันทะคือความพอใจ ก็รู้ว่าเราหายใจเข้ายาวด้วยอำนาจของฉันทะคือความพอใจ หายใจออกยาวด้วยอำนาจของฉันทะคือความพอใจ ก็รู้ว่าเราหายใจออกยาวด้วยอำนาจของฉันทะคือความพอใจ ซึ่งละเอียดไปกว่าทีแรก ต่อจากนั้นก็อธิบายว่า หายใจเข้ายาวด้วยอำนาจของความปราโมทย์ คือความบันเทิง ซึ่งละเอียดยิ่งไปกว่านั้น ก็รู้ว่าเราหายใจเข้ายาวด้วยอำนาจของความบันเทิง ซึ่งละเอียดยิ่งไปกว่านั้น หายใจออกยาวด้วยอำนาจของความบันเทิง ซึ่งละเอียดยิ่งไปกว่านั้น ก็รู้ว่าเราหายใจออกยาวด้วยอำนาจของความบันเทิง ซึ่งละเอียดยิ่งไปกว่านั้น ต่อจากนั้นก็อธิบายว่า กระทำอุเบกขา คือความเข้าไปเพ่งเฉยอยู่ โดยการที่เข้าไปเพ่งลมอัสสาสะหายใจเข้า ลมปัสสาสะหายใจออกนั่นแหละ เข้าไปเพ่งเฉยอยู่ และท่านก็แสดงว่ากำหนดจิตในอุเบกขา โดยกลับจากลมหายใจเข้าลมหายใจออก อาการที่กลับจากลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั้น ก็คือไม่กำหนดจิตไปตามลมหายใจเข้าลมหายใจออก แต่กลับจากการส่งจิตไปตาม อยู่กับอุเบกขา ความเข้าไปเพ่งเฉยอยู่ เมื่อปฏิบัติอุเบกขาได้อุเบกขาดังนี้ ก็เป็นอันว่าได้อานาปานสติสมาธิ อธิบายเพิ่มเติมในชั้นที่สอง ต่อไปในขั้นหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ก็อธิบายอย่างเดียวกัน ก็กำหนดหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นทีแรก และต่อไปก็กำหนดหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ด้วยอำนาจของฉันทะคือความพอใจ ต่อไปก็กำหนดหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ด้วยอำนาจของความปราโมทย์ความบันเทิง ซึ่งละเอียดไปโดยลำดับ และต่อจากนั้นก็กลับจากลมหายใจเข้าสั้นลมหายใจออกสั้น มาตั้งอุเบกขา คือความเข้าไปเพ่งเฉยอยู่ ก็เป็นอันว่าได้ปฏิบัติธรรมอานาปานสติสมาธิในข้อนี้ ตามอธิบายของท่านอาจารย์รุ่นแรกทีเดียว ซึ่งติดมาในพระไตรปิฎก คือคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค ท่านอธิบายอย่างนี้ก็ดูคล้ายๆกับว่าไม่สัมพันธ์กัน เมื่อตั้งต้นด้วยลมหายใจเข้าลมหายใจออกยาว ก็กำหนดเรื่อยไปละเอียดขึ้นไปขึ้นไป จนถึงตั้งอยู่ในอุเบกขา เมื่อตั้งต้นด้วยลมหายใจเข้าลมหายใจออกสั้น ก็กำหนดเรื่อยไปละเอียดขึ้นไปขึ้นไป จนถึงตั้งอยู่ในอุเบกขา คล้ายๆกับไม่สัมพันธ์กัน แต่ในข้อนี้ก็มีพิจารณาได้ว่าอาจจะตั้งต้นกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกยาวก่อนก็ได้ คือว่าเริ่มกำหนดอานาปานสติตั้งแต่ทีแรก และที่ละเอียดละเอียดเข้านั้น อันที่จริงก็จะต้องสั้นเข้ามา แต่ว่าแม้สั้นเข้ามานั้น ก็จะต้องมีอัฏฐานะ คือระยะทางที่กล่าวได้เหมือนกันว่ายาว คือว่ายาวเท่านั้นเท่านี้ อย่างเช่นว่ายาวสิบนิ้ว ก็ยาวเก้านิ้ว ก็ยาวจนถึงสองนิ้ว ก็ยาวหนึ่งนิ้ว ก็ยาว จนถึง แบ่งละเอียดลงไปก็ยังยาว คือยาวเท่านั้น แต่ว่ายาวที่หมายความว่าเป็นอัฏฐานะ คือระยะทางอย่างนี้ เมื่อยาวน้อยก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสั้น คือหมายความว่ายาวน้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแม้ท่านจะอธิบายอย่างไม่สัมพันธ์กัน แต่ในทางปฏิบัตินั้น ผู้ปฏิบัติย่อมจะทราบได้ด้วยตนเองว่า อันที่จริงเรียกว่ายาวก็คือ ยาวน้อยเข้าน้อยเข้า คือสั้นนั่นเอง คราวนี้ที่ตั้งต้นหายใจเข้าออกสั้น ก็อาจจะตั้งต้นหายใจเข้าออกสั้นได้ ในเมื่อได้มีจิตสงบร่างกายสงบ หายใจเข้าหายใจออกก็สั้นอยู่เอง และยิ่งได้ทำสมาธิกำหนดกรรมฐานข้ออื่นมาก่อน เช่นธาตุกรรมฐานก็ดี กายคตาสติก็ดี จิตได้สมาธิในกรรมฐานข้ออื่นมาก่อนแล้ว จิตก็ละเอียด กายก็ละเอียด ลมหายใจก็สั้นเข้า คราวนี้ถ้าหากจะเปลี่ยนข้อกรรมฐานในขณะนั้นมากำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็จะกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่สั้น เมื่อเป็นดังนี้ก็ตั้งต้นสั้น และเมื่อมากำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ตั้งต้นสั้น ก็คือยาวน้อยนั่นเอง ก็ได้ฉันทะ ได้ปราโมทย์ ได้ความบันเทิง แล้วก็กลับจากการกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก และอันที่จริงก็ควรจะหมายความด้วยว่า กลับจากความปราโมทย์ด้วย มาตั้งอยู่ในอุเบกขา เข้าไปเพ่งเฉยอยู่สงบอยู่ในภายใน อธิบายเพิ่มเติมในชั้นที่สาม และในข้อศึกษาว่าเราจักรู้ทั่วถึงกายทั้งหมด หายใจเข้าศึกษาว่าเราจักรู้ทั่วถึงกายทั้งหมดหายใจออก ก็มีคำอธิบายเหมือนดังที่ได้อธิบายมาแล้ว คือท่านอาจารย์ในรุ่นแรกนั้น ก็ได้อธิบายเหมือนดังที่ได้อธิบายมาแล้ว อธิบายเพิ่มเติมในชั้นที่สี่ และในชั้นที่สี่ศึกษาว่าเราจักรำงับกายสังขารหายใจเข้า ศึกษาว่าเราจักรำงับกายสังขารหายใจออก ก็มีอธิบายเหมือนอย่างที่ได้อธิบายในที่นี้เช่นเดียวกัน